เรามองหุ้น BTS BEM เป็น defensive play ที่น่าสนใจได้นะครับคล้ายๆกับตัวเราล็อกยิวระยะกลางยาวนะครับด้านการลงทุนไปนะครับแต่ถ้าเรามองว่า
อืม
มันอาจจะเป็น uncertainty ของตัว fiscal stress <laughs> ก็คือขึ้นอยู่กับว่า นโยบายการคลังเป็นยังไงในแต่ละรัฐบาลมันไม่แน่นอนเราอาจจะมองเป็น
ครับ
valuation trap ได้ว่า valuation ที่ถูกลงมาตอนนี้นะครับเกิดจากความไม่แน่นอนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุนเองเนี่ยนะครับต้องพิจารณาเรื่องนี้ดีๆว่าคุณมองในแง่มุมไหนแต่ถ้าถามผมแล้วกันนะครับผมคิดว่า นโยบายหลายๆส่วนเนี่ยนะครับถ้าทำแล้วนะครับแล้วมันสร้าง impact บวกต่อ ครัวเรือนนะครับในภาพรวมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลทุกชุดเขาจะ
ครับ
เดินหน้ากันนะครับแล้วก็มันจะนำไปสู่ ปฏิบัติการในเรื่องตัว tax reform อื่นๆในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าให้โอกาสนะ 65% จะเป็น subsidy stable นะครับแล้วก็ 35% จะเป็น fiscal stress นะครับที่ทำให้เกิดภาพ valuation trap เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่า opportunity ในการซื้อครับทั้ง BTS แล้วก็ BEM นะแล้วผมโน้ตนิดนึง BEM เนี่ยกลางยาว เขามีความน่าสนใจเรื่องหนึ่งถ้าตลาดหุ้นไทยเริ่มฟื้นต่อเนื่องนะครับแล้วหุ้นในลักษณะ defensive play นะครับหรือว่า เป็นคล้ายๆกับตัว bond yield play นะครับในหุ้น defensive แบบนี้นะครับมันเริ่มถูกดึงสถานะกลับต่อเนื่อง BEM มีโอกาสในระยะกลางถึงยาวนะครับกลางถึงยาวผมเนี่ยก็หมายถึงเทอมสัก3เดือนถึง6เดือนอาจจะกลับเข้าไปอยู่ใน MSCI รอบใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูถามว่าในเชิง valuation ตอนนี้นะครับ BTS เราให้ rating buy นะครับมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่6.49 บาท นะครับ upside เยอะมากนะ6.49 บาทเนี่ยนะครับส่วน BEM ก็9บาท10นะครับ2ตัวเนี่ย
ครับ
upside เกิน 50% ทั้งหมดนะครับก็ลองพิจารณากันดูครับ